สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องวงไปสู่ขุสุคนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel พี่น้อง มาพี่น้องมาซอยปลาค้อพี่น้องหั่นไว้เรียบร้อยนี่ปลาค้อพี่หอมต้นหอมสิใส่หลายหลายอย่างหลายหอมพี่น้อง หอมชีใบเลื่อยนะครับ หอมชีอ่าผักแพรวนะครับ หอมสะระแหน่ก็ใส่ข้าวคั่วบักพริกป่นนะครับ แล้วก็ชูรส คั่นบักนาวก่อนเด้เดี๋ยวน้ำต้มอิหยังตัวนี้
หึ
น้ำต้มอิหยังมาตัวนี้
น้ำต้มปลา
น้ำต้มเอามาไว้ใส่ซอยพี่น้อง คั่นบักนาวครับมื้อนี้ ซอยคั่นบักนาว เบิ่ง โอ้ยปลาลงตรงลงตอนบ่าวท้าวล่ะพี่น้อง <laughs> พอดีได้
เกลือใส่บ่ลูก
ได้มาฮะ เกลือใส่
เกลือใส่
คั่นน้ำคาวมันพี่น้อง เกลือใส่บีบบักนาวใส่พร้อม นี่พี่น้อง เกลือใส่แล้วบีบบักนาวใส่พร้อม เพื่อล้างคาวแล้วเราก็ไปลวก เอิ้นเอิ้นว่าซอยเนาะบ่แม่นลาบ <coughs> ถ้าลาบต้องสับมุ่นๆ
แต่ตอนคั่วก็ล้างเทิงน้ำบักนาวกับเกลือ
อืม ล้างแล้วแม่นบ่ อืม
ล้างให้เมือกคาว
ล้างเรียบร้อย คั่นบัดนี้พี่น้อง เอาน้ำคาวมันออก บ่หลายปานใดส่ำนี้ล่ะพอดี <laughs> เอ้ยสถานการณ์บีบคั้นคั้นเข้าไป เฮ็ดคือกันกับก้อยปลานี่ล่ะพี่น้องดนเลยได้บ่าวท้าวบ่ได้ถ่ายวิธีเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง เอาในระหว่างท่าพี่น้องทางพี่ ต้มต้ม ต้มไว้นำพี่น้อง ฟดลวงๆอยู่พี่น้องเอ้ยต้มปลาค้อไปซดนำ ใส่ผักกะแยงนะจักหน่อยนี่นี่ ใส่ผักกะแยงแหน่ใส่บักสัง พี่น้องเคยกินบ่พี่น้องมานี่ หมากสังจังบักสังนี่แหละ ใส่บักสังนำ ใส่ไปแล้วครับพี่น้องตอนนี้กำลังสิปรุงแล้วล่ะเพราะว่ามันเปื่อยแล้วพี่น้องต้มปลาค้อคือกัน บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งทางครัวกระแตน้อยเพิ่นเฮ็ดครัวใหม่ตั่ว เอาอวยมาทางพี่พี่น้องบัดนี้ คั้นเอาน้ำไปใส่ต้ม เป็นไดคั้นแล้วมันอุซูบ่
เดี๋ยวให้มัน นี่ มันก็สิหมาดแนว
เอ้ย มาดมาดฝืดมือ
หมาด
ฝืดมือ
อ่ะ
เอา มามาลวกพี่น้องบัดนี้
ไปลวกไปลวกไปลวก ใช่ละ
หึ
อันนั้นโอ้
ตะแกรงบ่
สิต้มไว้ในในบักสัง
นี่พี่น้องต้งไว้ ในบักสัง ในบักสังหรือว่าเม็ดบักสังจังบักสัง <laughs> เอาน้ำร้อนลงไปลวกครับมื้อนี้เฮ็ดแบบสุกพี่น้อง แบบสุกอุ้ยในบักสังอีหลีตัวนี้ ต้มใส่บักสังนะต้มใส่บักสังมันจะเปรี้ยวๆจักหน่อย ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย
อื ม
อืม พู้นน่ะ น้ำ ผืกน้ำนี่แฮ่งขาวสูเด้อบัดนี้เห็นบ่ เบิ่ง
อันนี้มันคือกัน
ลวกส่ำหนึ่งก็สุกแล้ว ปิดแก๊สได้แล้วมั้ง อ่า
นี่แก๊สเราต้อง
เออเอานี่ลงพี่น้องนี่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 
อุ้ยพู้นน่ะ ออนซอนหลาย
ออนซ้อนออนซ้อนพี่น้องปู๊ยผักกะแยง หอมๆโลดแหละนี่ เอา โตกน้ำออกอยู่บ่นะ
หือ
โตกน้ำออกบ่ตัวนี้
โตกออกอยู่
โตกออกอยู่ เอาโตกออก
อันนี้พอดีให้มันไปกับอันนี้
เทลงไปบาดนี้
กับผักกะแยงไปเลย
โตกน้ำออกเทลงไปใส่ลงไปพอดีผักกะแยงหด เอา ถอยออกมาทางพี่พี่น้อง มามาถ่ายอยู่ทางพี่ แล้วเฮาสิมาปรุงพี่น้องบาดนี้ ปรุงนี่ก็บ่มีหยังหลายนี่ นี่ ข้าวคั่ว พริกป่นชูรส ใส่เข้าไปพี่น้อง นอกนั้นก็ใส่เกลือหรือว่าใส่น้ำปลาก็แล้วแต่ ถ่ายไปทางพี่พี่น้องครัวกระแตน้อยเพิ่นอ้อมไว้มันมืดตัว
อืม
อ่าอ้อมไว้มันก็มืดธรรมดา มา
ตัวนี้เอาไว้ก่อนมันถ้าต้มบ่ส้มจั่งเอาใส่
อืม สมบ่สมจังเอาใส่
แม่น
น้ำที่เราจะมาใส่ซอยพี่น้องเราตักออกมาไว้ปะไว้ให้มันเย็นพี่น้อง คือถ้ามันบ่เย็นนี่เวลาเราใส่นี่พวกหอมพวก คือจั่งซี้นี่พี่น้องมันสิยุบนี่คือจั่งหอมหอมมันสิยุบ โตกให้มันเย็นโตกโจกโจกไป ก็มาปรุงใหม่ก็เอาน้ำต้มนั่นล่ะพี่น้องมาใส่ เอา อืม เป็นไดได้แล้วบ่
น้ำต้มแต่ว่าเรา เราบ่ทันใส่เครื่องหอมซื่อซื่อ
อืม
อ่ะ ปรุงเบิ่งตั่วบัดนี้
น้ำต้ม ปรุง เอามาเบิ่งวิธีการปรุงพี่น้องบัดนี้ โดนแล้วบ่าวท้าวบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแบบจั่งซี้
อืม
อ่าโอ้
ใส่หลายดอก
ใส่หลาย อ่าใส่เข้าไปข้าวคั่วพริกป่นใส่เข้าไปพี่น้องบัดนี้
ป๊าดติโถ คักแท้
อ่านี่
อื้อหือ
โอ้พริกก็ได้เป็นตาเผ็ดแท้ ยะ เผ็ดจวดจ้าดเลย อืมนี่ขาดบ่ได้พี่น้องนี่ ขาดบ่ได้เด้อนี่เด้อเด้อเด้อ
อุ๊ย
อืมใส่เข้าไป
น้อยเดียว
ของแซ่บของนัวบ่น้อยแหล้วเนาะใส่น้อยแซ่บน้อยได้ใส่หลายแซ่บหลายตัว เราก็ต้องใส่เข้าไปให้มันพอพี่น้อง เพื่อความแซ่บความนัว
ใส่เครื่องเข้าไป
เออ
พู้นน่ะ หอม อะ ลงไปนำกันกับน้ำเลย
ใส่ลงไปนำกันใส่ไปเลย
หลายหลาย
นี่ แจ๋วเลยบาดนี้ ใส่เข้าไปเลย
โคเล่โคเล่
เฮ็ดอุจุ
อืม
เบิ่งพี่น้อง
บ่ต้องเฮ็ดน้ำหลาย
นี่ บ่ต้องเฮ็ดน้ำหลาย ซิมมึงดูบาดนี้
ชิมก่อน
เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด
น่ะ ปรุงน้ำต้มได้พอดีมันก็นัวมันก็พอดี
ฮะ นัวแม่นบ่เอานัวแล้วก็เอาลงเลยแล้วบาดนี้
แม่น พอดีแล้ว
ซึบ เทลงไปพี่น้องบาดนี้
อุ้ย
เอาลงไปเนื้อปลา
ว่าแม่นลาบผักหอมแท้บาดนี้
โคเล่โคเล่ตุลวดตุลวดเลยบาดนี้ อืม แซ่บบ่แซ่บอยู่กับคนกินได้บาดนี้
อือฮึ
ตักขึ้นมาให้พี่น้องมึงดูล่ะ
อืม
อุ้ยพุ่นน่ะ
อืม
เออ
เห็น เห็นจั่งซี้นี่สุกเด้อค่ะพี่น้อง
เออสุกครับมา ไปที่นี่แซ่บๆนำบ่าวท้าวพี่น้องมามาพี่น้องมา ซอยปลาค้อเบิ่งพี่น้องซอยปลาค้อปลาค้อลงตรงลงตอนนะพี่น้องต้มมานำต้มใส่บักสังแจ่วมาสด <laughs> แจ่วมาสดว่าแจ่วมาจ้ำพร้อมผักกาดพี่น้องแกมผักกาดผักกะเดาแหน่พี่ใส่ทั้งพี่บักพริกหน่วยมานำเอาผักหนอกหน่อยมาพร้อมพี่น้องเบิ่งโอ้กับผักชีเอามา สดแซ่บๆฝนก็เทิงมาเทิงซ่าเทิงไปอยู่ใต้ฮ่มไผ่มื้อนี้อาจสิมีเสียงดังแหน่จักหน่อย มาพี่น้องมา แซ่บๆนำบ่าวท้าว เอาลงทางนี้ก่อนจำแซ่แก่ก็สดเพิ่นว่า อืม ปลาค้อตัวบ่ใหญ่ ใส่มันน้อย อืม อืม นี่แหละของแซ่บเพิ่นว่า อืม ยำหินบ่หันสวดโลด อืม อืม คักพี่น้อง รุ่นรุ่นนี้พอดีซอยเหรียญ แนวใส่คู่กัน เอาลงในนี่ สดหวดโลดบัดนี้พี่น้อง อืม แซ่บคักเด้อพี่น้อง อืม เว้าเรื่องหัวปลา เป็นตำนานพ่อเฒ่ากับลูกเขยตั่ว กินโลดทิดเพิ่นว่า จ่งแต่หัวไว้ให้พ่อ <laughs> มื้อแรกได้ปลาข่อติ มื้อที่สองได้ปลาโหลดบัดนี้ เขยเอิ้นพ่อเฒ่ามากิน พ่อเฒ่าว่ากินโลดทิดว่าซั้น จ่งแต่หัวไว้ให้พ่อ ลูกเขยจ่งหัวปลาโหลดไว้ให้ อืม อืม ผักชีก็กำลังพอดีพี่น้องเอ้ย เข้าแก๊บดีขนาด อืม อื้อหือ เบิดพวงเลย อืม เบิ่งเบิ่งเอาออกก่อน ซดเนื้อมันทางพี้ อืม เอามาไว้อืม อืม ขมดีครับ แบบบ่ลวก ขมดีพี่น้อง แนวมันแม่นผักกาดน้อยพู้นแหละ <laughs> อื้อหือ จกแก้มผงแก้มพี่น้อง มีเนื้อเลย ปลาค้อเนาะ ผงแก้มใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆแฮ่งคัก <laughs> แซ่บหลายเด้อปลาค้อ เอ้า มา อืม เข้าตา อืม ใส่ผักกะแยงหอมดีครับ โอ้ เผ็ด ขวนมัน ขวนใส่มัน เบิ่งเบิ่ง อืม บ้า กินยามฝนรินๆพี่น้อง ไปจี่อยู่จิบตะกี้ก็แซ่บคักเดะ ปลาค้อ ปลาค้ออยู่จิบตะกี้ อืมฝนยิ้มมาอีกแล้ว วันตกเบิดมื้อ อืม ต้นส่วน ผักหนอก อืมกินกับผักหยังก็แซ่บ โอ้ เสียงหยังน้อ ฟ้าร้องบ่ ข้าวอยู่ไร่นากำลังซวมกำลังซุ่ม ถูกฝน เป๋ลงเบิดพี่น้อง อื้อหือ อืม พี่ ใส่หน่อยสามสี่ใส่พี่น้อง อู้ เบิ่ง ใส่สดกับเจียวเนาะ อืมเต็มบวงเลย อู้ คักหลาย กองปลา เป่งน้ำนะพี่น้อง แต่ว่า บานนี้ ฝนมา ฝนมาหวดบานนี้อืมเครื่องปลาเข็ง ปลาเข็งปลาคอลง เมื่อคืนไปยาม โอ้ แซ่บครับพี่น้อง <laughs> คือกินเจ้ากินฟ้าวแท้บัดนี้ มันแซ่บ ใส่บักสังนี่ก็สุดยอดเลย มีแต่แนวสุกพี่น้องมื้อนี้ อาหาร ผักสดดู <laughs> แซ่บครับ อื้อหือ แซ่บจนคำสุดท้าย สุดยอดครับ หิวข้าวบ่คือใดบุ <laughs> เอาเรียบร้อย ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกหม่องทุกบ่อน ที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าว ได้ปลาลงไอ้ลงตรงลงตอนนะครับ ปลาค้อก็เลยเอามาซอยนะครับ มาจัดเมนูแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่ง กุ้งก็ได้อยู่ครับพี่น้องมื้อคืน แต่ว่าอยู่บ่ฮอดเช้า เอามาก้อยเต้นบ่ได้ <laughs> อ้าว ช่วงนี้พายุเข้านะครับ เพิ่นว่าพายุหยังเนาะ จามี หรือจามี อ่านจั่งซี้ล่ะพี่น้องนะครับ ก็หลายหม่องหลายบ่อนน่าสิฮอดอยู่ โดยเฉพาะ โอ้ ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง ทางจังหวัดอุบลมุกดาหาร ไล่ขึ้นมาทางพี่ละ ภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ น่าจะไปทั่ว มาช่วงเกี่ยวข้าวดอเนาะพี่น้องเนาะ อ่า หลายหม่องหลายบ่อนก็ได้รับผลกระทบ เพราะหยังว่าติ เขากำลังพอเกี่ยว ก็คือข้าวดอนะครับ สิเกี่ยวก็บ่ได้บัดนี้ แช่น้ำปูดๆ เอาไปตากใส่ว่าติ <laughs> เอา ช่วงจักหน่อยก็คือสิเบย คือสิหายไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องสู่ขู่สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลถือใจกระแชบ่าวท้าวนี้นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ